ตอนนี้นะครับเกมก็ได้ประกาศ patch note ออกมาแล้วนะครับเป็น patch note แรกนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนั่นเองครับจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับผมเรามาค่อยๆอ่าน patch note ตัวนี้กันครับผมว่ามีอะไรน่าสนใจนะครับเข้ามาใน RO Global บ้างนั่นเองครับหัวข้อแรกเลยนะครับผมก็คือการแข่งขันอันต่อไปต่อจากโอดินครับก็คือทอครับนั่นเองครับในทอครับเนี่ยเราก็จะแข่งขันกันแบบ5 vs 5 นะครับผม แล้วก็ตรงนี้เขาจะมีกติกาทั้งหลายเนี่ยบอกอยู่นะครับข้อ1เนี่ยก็คือการแข่งขันทอครับรอบเก็บคะแนนนะครับผมการต่อสู้โหมด 5-5 นะครับจะต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ในลำดับที่1ถึง78นะครับจะมีทั้งหมด 400 ทีมที่จะได้เข้าร่วมนะครับซึ่ง 4 ทีมอันดับแรกในแต่ละเซิร์ฟเวอร์จะผ่านเข้าสู่รอบการแข่งขันรอบคะแนนโดยตรงหลังจากรอบคัดเลือกสิ้นสุดก็จะเหลือ 204 ทีมนั่นเองครับผมอันนี้ก็จะเป็น วิธีการคัดของเขาก็คือเราจะต้องติด top 4 ของเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับเพื่อที่จะได้ไปแข่งในรอบต่อๆไปนั่นเองครับผม อันนี้ก็จะมีกำหนดการครับผมก็จะมีเริ่มแข่งจัดอันดับเนี่ยวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับแล้วก็ 3 พฤศจิกายนก็แค่2วันเท่านั้นนะครับผมแล้วก็วันที่ 4 พฤศจิกายนเนี่ยก็จะ มีการล็อกรายชื่อนะครับผมสมาชิกเนี่ยจะต้องมี 10 คนนะครับใน 1 ทีมจะต้องมีสมาชิก 10 คนถ้าไม่ถึง 10 คนนะครับผมก็จะถูกแทนที่ด้วย ทีมอื่นที่มี 10 คนนะครับตรงนี้อ่านดีๆกันด้วยนะครับแล้วก็จะเริ่มเปิดให้รับชมการแข่งขันเนี่ย5 พฤศจิกายนตี 5นะครับผมแล้วก็จะมีเริ่มการแข่งขันรอบเก็บคะแนนเนี่ย6 พฤศจิกายนจนถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองครับแต่ว่าตรงนี้ผมแหม่งๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันแข่งจันทร์พุธศุกร์เสาร์และเวลาเนี่ยครับ6 โมงถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับซึ่งเป็นเวลาที่บางคนอาจจะขับรถกลับบ้านกินข้าวกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเวลาที่แปลกๆอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับการแข่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกติกาต่างๆนะครับผมที่คล้ายๆกับโอดินครับโดยการมีแบ่งเป็น 4 Division อะไรอย่างเงี้ย Division ละ 8 ทีมบาบาบาว่ากันไปเป็นรอบ 32 ทีมนะครับแล้วก็มีเวลาในการจับคู่นะครับผมจับคู่ตรงนี้เนี่ยก็คือว่า ต้องดูตรงขั้นตอนการแข่งขันนะครับก็คือว่าสำหรับการแข่งรอบนี้ครับมันไม่ใช่ว่าเอ้ย คนครบแล้วก็เข้าไปเล่นเลยนะครับอันนี้มันจะมีการที่แบบว่าเราจะต้องเลือกสนามนะครับแล้วก็สุ่มสนามเกิดขึ้นเนาะในโหมด Dimension Drill เนี่ยทุกคนเล่นแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามีทั้งหมด4สนามนะครับอันนี้ก็จะต้องมีการเลือกสนามด้วยนะครับแล้วก็เลือกผู้เล่นของตัวเองนะครับทีมนึงเนี่ยมี10คนจริงครับแต่เราจะต้องดับไป5คนเพื่อไปแข่งในสนามนั้นๆนะครับอันนี้ก็ จะเป็น เทคนิคของแต่ละทีมและว่าจะส่งใครไปอะไรยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้แข่งขันเนี่ยก็จะมีการให้ทายผลเหมือนเดิมนะครับ ก็จะได้ตัว Wager Coin Wager Token เหมือนเดิมนะครับ เอาไปแลกขนนกขาวแลกรูปปั้นนะครับ รวมถึงเพชรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่คิดถึงแบบเพชรของโอดินคัพอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวทอคัพมาเราก็จะได้เพชรกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้เกมก็ถือว่ามาค่อนข้างไวนะครับสำหรับการแข่งขันนะครับแล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นรางวัลการแข่งขันทอคัพนะครับ 400 ทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันรอบคะแนนจะได้รับรางวัลเป็นพวกเหนียนเบอร์รี่นะครับ Trophy of Thor นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นถ้วยรางวัลนะครับ Diamond นะครับ Light and Dark Feather นะครับ ก็ขนนกขาวนะครับ แล้วก็มี Rare Skill Selection Box นะครับ น่าจะเป็น rune แดงนะครับ Option Statue Box D นะครับ เลือกรูปปั้นนะครับผม แล้วก็มี Portrait อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบกรอบลงกรอบรูปกรอบแชทอะไรต่างๆ ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็สำหรับผู้ที่ได้รับเข้าไปแข่งขันนะครับผมแล้วก็อันนี้ไง Trophy of Thor เนี่ยสามารถใช้แลกเป็นแฟชั่นที่แสดงถึงเกียรติยศของทีมได้นะครับ ก็จะมีของเราต่างๆ เหล่านี้นะ อันนี้เดี๋ยวรอดูกันในเกมอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า มีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อเสนอจากเพื่อนๆที่ไปคุยกับทีมอัจฉริยะมานะครับผมตรงนี้อันนี้คือเรื่องแรกคือชอครับนะใครที่เล็งว่าเฮ้ยตัวเองมีโอกาสได้ไปแข่งมีโอกาสได้เป็นตัวแทนของเซิร์ฟเวอร์ก็อ่านตรงนี้ให้ดีๆ อีกรอบหนึ่งให้รอบคอบนะครับอ่ะมาถึงเรื่องที่ 2 ครับ แผนที่ใหม่มาสักทีนะครับสำหรับเมือง al de baran นะครับผมเมืองแห่งสายน้ำนะครับสายน้ำตรงไหนวะ อ๋อมันมีน้ำรอบๆ al de baran นะครับผมแล้วก็มีตัว Toy Factory มีลูตี้นะครับเมือง 2 เมืองนี้เนี่ย สาม map นี้เนี่ยก็คือผมก็ทำคลิปพวกจุดฟาร์มต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมถึงข้อมูล monster ที่จะเข้ามาใน patch นี้ทั้งหมดนะครับ ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ และแน่นอนครับผมว่าเมืองใหม่มานะครับ นอกจาก monster แหล่งฟาร์มใหม่ๆเนี่ยก็ต้องมีบอสใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นบอสใหม่เนี่ยก็จะมาทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมบอสใหม่นะครับที่จะเข้ามานะครับผม 3 ตัวนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างครับผมก็จะมีตัวกามนะครับผมมีตัว Stormy Knight นะครับผมแล้วก็ตัว Time Holder นะครับตรงนี้ผมก็ทำคลิปไว้แล้วครับผมว่า 3 ตัวนี้เนี่ยมีตัวไหนบ้างที่drop ประดับอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าให้พูดให้ฟังง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นสายเวทเนี่ยคุณพยายามมาตีกามเอาไว้นะครับ ถ้าเป็นสายกายภาพตี Stormy Knight นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสาย heal เนี่ยก็มาตีตัว Time Holder เอาไว้นะครับผมอ่ะโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแผนที่ใหม่map ใหม่นะครับผมอ่ะต่อไปนะครับผมอันนี้นะครับ Goblin Shire นะครับอันนี้จะเป็นดันสมุดใหม่นะครับเป็นดันสมุดเลเวล100 นั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในเกมแล้วกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะโอ้โหดันสมุดนี่เราก็ไม่ได้ไปกันนานแล้วนะครับอ่ะไปเลย let's go นะครับดันสมุดก็ ไม่มีอะไรมากนะ ผมคิดว่าลงกันรอบเดียวที่เหลือก็สามารถที่จะ skip ได้นะครับ เพราะว่ามันก็จะมีขึ้นมาใน HHH ด้วยถูกไหมฮะโอเค ไปดูที่ดันสมุดกันนิดนึงนะครับ ว่าจะไม่ได้ลงให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ โอเคครับ มาดูกันเดี๋ยวดีก่อน ปั๊บมาละ ดันสมุดใหม่นะครับก็จะมาตอนเลเวล100นะครับเป็น side story ตรงนี้นะครับเป็นดันของกอบบินนะ นี่เลยนะครับของรางวัลก็เป็นทั่วๆไปเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป็นของอะไรที่ว้าวขนาดนั้นนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะมีเรื่องของ quest ใหม่ๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเนาะเมืองใหม่มาก็จะต้องมี storyline ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อ 2 ย่อยตรงนี้นะครับต่อไปนะครับผม deck และอัพขั้น MVP card นะครับผมตรงนี้เนี่ย ก็จะมีการเขียนเกี่ยวกับ deck collection นะครับซึ่งสามารถได้รับโบนัสคุณสมบัติมากมายนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะอัพการ์ด MVP ได้อีกด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าจะเป็นตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวของเรื่องของอัลบั้มการ์ดนะครับที่ผมเคยทำรีวิวไปเมื่อนานมาแล้วนะครับผมว่าใส่เซตไหนได้อะไรนะครับเราก็จะต้องเก็บการ์ดกันอีกค่อนข้างเยอะนะครับส่วนการ awake MVP เนี่ยก็คือว่าเราจะสามารถ awake การ์ด MVP ได้แล้วนะครับใครที่มีการ์ด MVP เนี่ยก็เดี๋ยวลอง awake กันได้เลยนะครับส่วนผมยังไม่มีสักใบเลยนะครับ <laughs> เนี่ยการ์ดทุกใบนะครับที่เป็นการ์ดบอสเนี่ยนอกจากจะ unseal แล้วคุณก็ยังสามารถที่จะอัปเกรดให้มันได้เหมือนการ์ดอื่นๆแล้วนะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นข้อ 4 ใหญ่นะครับผม แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวยังไม่จบนะฮะข้อ 4 ใหญ่เนี่ยยังมีในเรื่องของ buff พิเศษนะครับ Empower นะครับอันนี้ก็จะเป็น stack ที่เพิ่ม P Attack M Attack อย่างละ50นะครับแล้วก็ Vivify นะครับอันนี้จะเพิ่มเรื่องของการเด้งเลือดนะครับแล้วก็ Fortify เนี่ยจะเป็นเพิ่มของการ Reduct นะครับอันนี้คืออะไรนะครับเอฟเฟกต์พิเศษใหม่ตรงนี้เนี่ยก็คือหมายถึงว่า เอฟเฟกต์ set card นะครับเอฟเฟกต์ set card เนี่ย ดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเช่น set card ม่วงเนี่ยครับมันก็จะมี effect power ที่ stack damage ได้อะไรแบบนี้ครับก็คือเอาง่ายๆมันเป็น stack ตัวใหม่ที่เดี๋ยวทุกคนจะต้องเรียนรู้กันว่าแต่ละอาชีพแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องใส่ stack อะไรกันเข้าไปนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในระบบ set card นะครับผมอ่ะ ต่อมาคือ Guild Relic ครับผมอ่ะ Guild Relic เนี่ยก็มาค่อนข้างไวเหมือนกันนะครับเป็นระบบที่จะให้สุลต่านเนี่ยทำกันนะครับเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังเลยแล้วกันนะครับวิธีการเล่นแบบกิลใหม่นะครับ Guild Relic นะครับถูกสร้างขึ้นมาโดยฮีโร่ที่ได้รับความเคารพนับถือสูงสุดในกิลนะครับหรือว่าสุลต่านนั่นเองครับผม พวกเขาเต็มไปด้วยความศรัทธาและเสียสละจึงสร้าง relic ที่สามารถแบ่งปันกับสมาชิกในกิลได้สมาชิกที่ใช้ relic เนี่ยจะมีพลังมากขึ้นนะครับ relic เนี่ยจะสามารถเปิดใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีบวก18เนี่ย11 ชิ้นนะครับผม11 ชิ้นจริงไหมเนี่ยเดี๋ยวผมพามาดูนะครับมันจะเป็นระบบกิลใหม่นะครับผมที่เราเข้ามาใน Benefit Guild ตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับการที่คุณจะเป็นคนเปิด Artifact ได้เนี่ยคุณต้องเป็นสุลต่านครับเพราะว่าคุณจะต้องมีบวก18เนี่ย11 ชิ้น <laughs> หรือว่าทั้งตัวนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็ให้สุลต่านทำไปนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ พอหลังจากที่เราบวก11บวก18 11 ชิ้นแล้วเนี่ยฟังก์ชัน Guild Relic ก็จะถูกปลดล็อกนะครับหลังจากนั้นเนี่ยจะสามารถเปิดใช้งานและอัปเกรด Relic ได้นะครับในตำแหน่งต่างๆเพื่อรับโบนัสคุณสมบัติพื้นฐานที่สอดคล้องกับระดับเลเวลและ Refine Level Bonus ที่สอดคล้องกับพลังต่อสู้นะครับหลังจากเปิดใช้งานแล้วเลเวลเริ่มต้นของ Relic จะเป็นเลเวล1นะครับปลดมาก็เป็นเลเวล1นะอัปเกรดก็อัปเกรดเป็นเลเวล2อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของการต่ออายุอะไรพวกนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับผม Relic เนี่ยจะให้สมาชิกในกิลด์คนอื่นเนี่ยสามารถเช่าได้ด้วยนะครับผมสามารถเช่าได้ด้วยนะฮะระยะเวลาในการเช่าแบบครั้งเดียวจะเป็น168ชั่วโมงนะครับ Refine level สูงสุดจะสามารถไปถึงระดับบวก18ได้นะครับใครที่ยังไม่บวก18เนี่ยเราจะสามารถไปเช่า Relic จากสุลต่านเพื่อให้ตัวเองอัพเป็นบวก18ได้นะครับผมแต่ว่าตัวเจ้าของเนี่ย ตัวเจ้าของหรือว่าตัวสุลต่านเนี่ยครับก็สามารถดันอุปกรณ์ของเขาเนี่ยไปถึงบวก25ได้นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าเป็นระบบที่ให้สุลต่านในกิลด์เนี่ยช่วยทำ relic ขึ้นมานะครับและให้ลูกกิลเช่าลูกกิลก็เก่งขึ้นนะครับสุลต่านก็เก่งขึ้นอัปเกรดไปพร้อมๆกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกิลที่มี สุลต่านเยอะๆนะครับผมก็อาจจะได้ใช้ฟังก์ชันตรงนี้กันแบบจัดเต็มนะครับผมเงื่อนไขการเปิดใช้กิล relic นะครับจะต้องมี base level 90 นะครับ เงื่อนไข Refine Level Bonus ของ Relic นะครับ Refine Level หลังการอัพ level นะครับเท่ากับ Refine Level ดั้งเดิมของอุปกรณ์ในตำแหน่งนะครับก็สามารถที่จะสูงสุดได้แค่บวก18 นะเราจะเช่าไปถึงบวก 20 อะไรเงี้ยไม่ได้นะครับผม หากผู้เล่นเจ้าของ Relic ออกจากกิลด์นะครับ Relic ทั้งหมดจะถูกดึงกลับมาโดยอัตโนมัติด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันดีๆใครย้ายกิลด์อะไรไปดึงของกันนะครับ หากผู้เช่า Relic ออกจากกิลด์จะยกเลิกการเช่าและหมดอายุของ Refine Level ที่เกิดจากการเช่า Adventure Bonus จะไม่มีผลทันทีนะครับหากผู้เช่า Relic ออกจากกิลด์จำนวนผู้เช่าจะลดน้อยลงโบนัสคุณสมบัติก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันดีๆนะครับสำหรับใครที่อยู่ในกิลด์ที่มีสุลต่านอะไรอย่างเงี้ยคอยช่วยกันตีบวกในเรื่องนี้นะครับอ่ะต่อมาข้อ 6 ใหญ่นะครับผมก็จะเป็นเรื่องของกิลด์ลีกข้ามเซิร์ฟนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆทราบไปนะครับผมว่ามันมีการปิดกิลด์ลีกข้ามเซิร์ฟไป1สัปดาห์เนื่องจากว่ามันจะมีการรวมเซิร์ฟนั่นเองนะครับมันจะมีการรวมเซิร์ฟเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะต้องมาจัดลีก division ใหม่นะครับผม ซึ่ง division นี้นะครับผม division 1นะครับจะประกอบไปด้วยพอนเทล่า1พอนเทล่า4 5 8 9นะครับผมก็ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับและยังมีอิสลูด2 3 6 7 10และมีมอลล็อก1 4ด้วยนะครับโอ้โหถ้าเกิดมองตรงนี้เนี่ยก็คือมีทั้งแบบ Legend Alternate F4 นะครับเจอกับเซโกเต็งเจอกับโฮมหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเพราะว่ามีพร8ด้วยแล้วโอ้โหแล้วมีม1ถึง4ด้วยนะครับ Division 2เนี่ยก็จะเป็นพรเทล่า2 3 6 7 10 อิสลูด1 4 5 8 9มอลล็อก2 3นะครับ Division 3เนี่ยก็จะเป็นมอลล็อก579นะครับเกฟเฟน1 2 3 1 3 5 7 9นะครับพายอน2579นะครับแล้วก็ Division 4เนี่ยก็คือจะเป็นพวกของ Bowling Island นะครับ Oak Village แล้วก็ Shipwreck ที่อาจจะมีการรวมเซิร์ฟกันไปเมื่อไม่นานนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น ลีก division ใหม่ของ Guild League นั่นเองนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเวอร์ชันนิดนึงนะครับอันดับแรกเลยคือ Jubilos นะครับ Jubilos เนี่ยก็จะมีการจัดอันดับเป็นรายบุคคลนะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับเดิมทีเนี่ยของ global เนี่ยครับผมถ้าดูของ global นะครับถ้าเรามาดูนะครับเป็นตัวของ Jubilos เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยจัดอันดับเป็นปาร์ตี้นะครับเห็นไหมครับว่าจัดอันดับเป็นปาร์ตี้ก็จะมีการแบกกันอะไรกันได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับอันดับ นะ Jubilos ที่ปรับใหม่นะครับจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ Jubilos นะครับจะเป็นรายบุคคลนะครับสมมุติว่าเป็นตี้เดียวกันเนี่ยครับก็จะได้อันดับ1ร่วมกันแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ ก็จะได้อันดับ1ร่วมกันแบบนี้เลยก็จะแบ่งเป็นรายบุคคลนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอปรับเป็นรายบุคคลเนี่ยเขาก็จะปรับเรื่องของของรางวัลด้วยนะครับปกติแล้วเนี่ยจะต้องติด top 20 ถึงจะได้ตัว rune แดงตัวนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะได้ถึง top 100เลยนะครับแล้วก็ขยายแถบสูงสุดจาก 1,000 เนี่ยกลายเป็น 5,000 นะครับก็ถือว่าดูดีนะครับในเรื่องของการปรับมาตรงนี้นะครับอ่ะต่อมานะครับตอบคำถามกิลกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็จะมีให้ดูตามไต้หวันละกันเพราะว่าน่าจะอ้างอิงได้นะครับไต้หวันเนี่ยก็คือเพิ่งอัปเดตมาเหมือนกันนะครับในเรื่องของการตอบคำถามนะครับก็จะมีนี่ครับ วันจันทร์นะครับพุธแล้วก็ศุกร์เนี่ยก็จะเป็นการตอบคำถามได้ EXP ได้แต้มกิลอะไรเหมือนเดิมนะครับ3วันนะก็ หายไปนานนะครับกลับมาอีกครั้งก็ไม่รู้จะบั๊กหรือเปล่านะครับผมแล้วก็การรวมร้านค้าเพื่อให้ใช้งานสะดวกยิ่งขึ้นอันนี้หมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่ายังไงครับนี่เข้ามาดูเลยตัวอย่างมีให้เห็นครับเข้ามาที่ point นะครับคุณจะเห็นว่าเนี่ยครับ Social Shop เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น3อันนะครับคือแถบมันก็จะไม่ได้ยาวเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะว่ามันจะรวมกันนะครับอย่างเช่นแบบ Pet Shop เนี่ยก็จะรวมตัว Limited Pet Pet Shop นะครับ Pet Grocery อย่างเงี้ยเผื่อใครหาไม่เจอนะอันนี้ก็ถือว่าสำคัญแล้วก็ปรับมาได้ดีเหมือนกันนะอย่าง Competition Shop เนี่ยก็จะมี College Shop นะมีแต้ม55มี Betting Shop อะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกแต้มของการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบ่งหมวดหมู่ให้ค่อนข้างดีนะครับขนนกกับรูปปั้นเนี่ยก็อยู่ด้วยกันนะครับก็เป็นการปรับที่ทำให้ง่ายขึ้นนะครับผมข้อ4ครับการแข่งขันโอดินครับครั้งแรกได้สิ้นสุดอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับไอเทมพิเศษโอดินครับใน World Auction จะถูกนำออกนะของที่ประมูลในราคาถูกอ่ะข้อเสนอพิเศษโอดินครับเนี่ยก็จะถูกนำออกครับแล้วก็ข้อ5ครับปรับเลเวลสูงสุดของสัตว์ขี่เป็นเลเวล60นะครับและปรับค่าลักษณะนิสัยสูงสุดเป็น 1,800 นะครับอันนี้ก็คือในเรื่องของ สัตว์ขี่นะครับสัตว์ขี่ตรงนี้นะครับทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับตรงนี้เนี่ยก็คือสามารถ ดันให้เป็น 1,800 ได้เลยนะครับแล้วก็เลเวลตรงนี้เนี่ยเพิ่มเป็น60นะครับผมเพิ่ง34เองนะฮะโอเคนะครับแล้วก็เปิดฟังก์ชันการสังเคราะห์ super cookie แล้วก็ Mora Coin นะครับอันนี้ก็ดีมากนะครับผมอันนี้คืออะไรครับผมก็เดี๋ยวเข้ามาดูที่ไต้หวันแล้วกันนะครับก็สำหรับตัว คุกกี้ที่เอาไว้ให้สัตว์เลี้ยงกินนะครับผมมีไหมวะนี่นะฮะมันจะสามารถ synthesis ได้ครับมันจะสามารถผสมกลายเป็นคุกกี้ทองได้นะครับแล้วก็รวมถึงพวก Mora Coin นะครับสามารถแปรรูปกันไปมาได้นะครับอย่างเช่นเรามีเหรียญแฟร์เยอะเราอยากได้เหรียญโมล่าปกติเราก็สามารถที่จะแปรรูปกันได้หรือเรามีเหรียญโมล่าเยอะเราอยากได้เหรียญแฟร์ก็สามารถแปลกันไปแปลกันมาในส่วนนี้ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคนะฮะต่อมานะครับผมปรับปรุงกิจกรรมในบางเซิร์ฟนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับฟังก์ชัน Gallop นะครับของเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขแพ็กเกจต่างๆนะครับอันนี้ ใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์พวก 81 ถึง 82 เนี่ยอาจจะต้องมาลองอ่านดูนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ตามกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์หลังๆว่ามันมีการมายังไงบ้างนะอันนี้เพื่อนๆอาจจะต้องลองมาอ่านเองสำหรับใครที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เฉพาะตรงนี้จริงๆนะครับอ่ะต่อมาคือกิจกรรมใหญ่แล้วครับผมคือ Emoji Machine นะฮะจำกันได้ไหมครับผมปลาหมึก 888 ที่เราปั่นกันแล้วก็ได้แมวได้เฟืองแดงได้ปลาหมึกกันนะครับรอบนี้ก็กลับมาอีกครั้งเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนตอน 10 โมงนะครับผมไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมใหม่ซึ่งรอบนี้เนี่ย ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นตัว Husky Sled นะฮะอันนี้จะเป็นสัตว์ขี่นะครับผมสัตว์ขี่ตัวนี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูกันนะครับสำหรับสัตว์ขี่ตัวใหม่นี้นะครับผมก็จะหน้าตาเป็น แบบนี้เลยนี่เลยน่าจะเป็นตัวนี้นะ น่าจะเป็นตัวนี้ชื่อเหมือนกันเลยนะครับจะเพิ่ม INT 4นะครับผมแล้วก็ Damage to Demi Human นะครับผม 2% นะก็น่ารักอยู่นะครับแต่ว่านั่งคนเดียวนะอันนี้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม ให้ดูกันไปน่ารักน่ารักนะครับไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนะครับผมแล้วก็ในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะไอ้นี่ด้วยนะครับสามารถที่จะเอาไอ้ตัวมันจะได้ตัวปลาดาวมานะครับผมแล้วก็เอาไปแลกได้นะครับซึ่งสามารถแลกไอ้ตัวปลาหมึกได้ด้วยนะครับ ใครที่รอบที่แล้วไม่ได้ปลาหมึกหรือว่าเซิร์ฟใหม่ๆที่ไม่มีเนี่ยก็คือสามารถไปแลกตัวปลาหมึกได้ถ้าชอบตัวปลาหมึกมากกว่านะครับต่อมาก็คือชุดแฟชั่น costume ใหม่นะครับผมก็จะเป็นชุดอลิสไหมอันนี้คือชุดอะไรปาร์ตี้บนดินแดนแห่งสวรรค์นะครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยนะครับเข้ามาเลยนะฮะมาดูชุดก่อนเลยละกันนะครับสำหรับชุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Attack นะครับบวก 3.5 นะครับ M Attack 3.5 นะครับเจาะเกราะอย่างละ 4% เลือด 5% นะครับบอส monster นะครับตีบอสแรงขึ้นนะครับแล้วก็โดนบอสเบาลงอย่างละ 4% นะ All Stat 2ครับแล้วก็เมื่อเรา ทำการโจมตีนะครับมีโอกาส 10% นะครับผมที่จะลด fix cast 4% นะครับแล้วก็ตีบอสแรงขึ้น 4% นะครับแล้วก็ โดนบอสเบาลง 4%เจาะเกราะ 3% นะครับผมแล้วก็เวทด้วยนะ เจาะทั้งกายทั้งเวทเป็นเวลา 8 วิ cooldown 12 วิครับผมก็เป็นชุดที่เหมาะกับการตีบอสเป็นหลักเลยนะครับมาดูส่วนหัวกันนะครับ ส่วนหัวเนี่ยมีอะไรนะครับ ส่วนหัวมันจะเยอะมากนะครับ ต้องหาดีๆครับส่วนหัวจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นถ้วยน้ำชาตัวนี้นะครับ ก็จะบวก damage อย่างละ 3.5% นะครับผมแล้วก็ตีบอสอีกแล้วนะครับ 8%นะ strength 4 AGI 2ถ้าบวก 10 Attack Speed บวก 5%นะครับบวก 12 เนี่ยโดนบอสเบาลง 5%ผมมองว่าก็เฉยๆนะครับ ผมว่าเฉยๆนะถ้าเทียบกับหมวกก่อนหน้านี้นะครับผม นอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของปากนะครับที่เป็นไพ่นะตัวนี้เลยนะครับไพ่รูปหัวใจนะครับ ตัวนี้จะบวก strength 5 INT 5นะครับ Attack Attack อย่างละ 2.5 Global Cooldown ลบ 3%เลือด 5%นะครับ SP 5%นะครับผมแล้วก็เมื่อโจมตีเนี่ยมีโอกาส 3%นะครับที่จะดูดเลือดนะครับ 10%นะ cooldown 10 วินะครับผมตัวนี้นะส่วนปากก็ถือว่าน่าสนใจเริ่มมีปากดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นส่วนหลังที่เป็นน้องกระต่ายนะครับตัวนี้เลยนะครับอ้าวทำไมมองไม่เห็นว่ะนะเดี๋ยวอ่านความสามารถก่อนนะเป็นตัว Horn Bunny นะครับตัวนี้จะบวก Attack M Attack อย่างละ 2.5 นะครับตีประชิด 5%นะครับ HP Recovery 5%นะครับผมแล้วก็ตัวนี้คือ Reduct นะครับสองค่านี้คือ Reduct นะก็คือ Reduct ทั้งกายทั้งเวทอย่างละ 4% All Stat 3 ครับแล้วก็เมื่อโจมตีมีโอกาส 5%นะครับผมที่จะignore def นะครับของเป้าหมายเนี่ย 10%เป็นเวลา 5 วินะครับ cooldown 8 วิครับ ถ้าบวก 10 ได้ max เลือด 5%ด้วยครับผมนี่ก็จะเป็นตัวหลังใหม่นะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจถ้าไม่ได้โดน nerf มา แต่ว่าหลังๆก็ไม่ได้โดน nerf แล้วแหละ เท่าที่ดูจากกาชาหลายๆอันที่ผ่านๆมานะครับแต่ว่าอันนี้เหมือน bug หรือเปล่า มันไม่โชว์ให้ผมนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น bug หรืออะไรครับก็ขออภัยด้วยนะ ก็ดูจากตรงนี้ไปก่อนนะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะมี Aether Treasure นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการขายของนะครับ การขายของนะก็จะมี bundle ต่างๆนะครับ มี Sky Bonus Bundle Sky Booster Bundle Sky Pet Bundle Sky Card Bundle Sky Refining Bundle Sky Feather Bundle ก็ขายของครับไม่เป็นไร จดไว้เลยว่าวันที่ 8 แพ็คสุดคุ้มนะครับผมแล้วก็ข้อ 3 ย่อยตรงนี้ก็คือจะเป็นแพ็คเด้งวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมก็จะมีวันที่ 11 13 อะไรอย่างเงี้ย11 12 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมเทศกาลปืนฉีดน้ำนะครับผมใครที่เล่นตอนสงกรานต์ก็จะจำได้ว่าเป็นกิจกรรมที่หัวร้อนสุดๆนะครับต้องเล่นกัน 4 คนแล้วก็ต้องใช้ดวงด้วยนะครับไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยเขาปรับมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อ 2 นะครับ Wishing Equipment Dismantle นะครับอันนี้เนี่ยก็จะจัดขึ้นในวันที่ 4 พฤศจิกายน ถึง 11 พฤศจิกายน ในช่วงเวลากิจกรรม Daily Ticket สูงสุดต่อวันจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ทำไมเขาเปลี่ยนชื่อกิจกรรมก็ไม่รู้นะก็คือเอาง่ายๆว่าไอ้ Daily Quest อะเราจะลงได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับข้อ 3 ย่อยตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นการเพิ่มเวลาฟาร์ม 60 นาทีนะครับเสาร์อาทิตย์บิงโกกลับมาอีกครั้งหนึ่งวันที่ 6 นะครับ Guild Gathering กลับมาแล้วนะครับ Guild Gathering ก็คือจะเป็นไอตัวกิจกรรมที่ให้ช่วยกันทำ quest guild ทำแต้มไม่ถึงแล้วก็ทุกคนก็จะได้ของกันไปจำได้ไหมครับแล้วก็ Super Extreme Challenge กลับมาอีกแล้วนะครับผมอันนี้ก็อย่าลืมนะครับผมว่าวันแรกเนี่ยอย่าลั่นไปลงเที่ยงคืนนะครับผมแล้วก็วันสุดท้ายเนี่ยให้รีบลงก่อนตี 5นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่พลาดไปรอบที่แล้วเนี่ยรอบนี้กลับมาให้แก้ตัวแล้วนะครับแล้วก็ข้อ 8 ครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่ผมไม่เคยเจอเลยนะครับเป็นตัวกิจกรรมตีบวกหรือเปล่าครับเริ่มวันที่ 13 พฤศจิกายนไปจนถึง 21 พฤศจิกายนนะครับ ผู้เบื่อหน่ายกับการ refine หรือตีบวกเนี่ยตกอยู่ในความคลุ้มคลั่งไปยังเอาชนะโฮเกเฮนที่เปลี่ยนไปในช่วงอีเวนต์นะครับผมก็คือจะมีไอตัว NPC ตีบวกเนี่ยออกมาตอนเที่ยงบ่าย 2 6โมงเย็น2ทุ่ม4ทุ่ม ทุกวันเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับและจะปรากฏขึ้นอีกครั้งหลังจากสังหารไอตัว เนี้ย5นาทีมันก็จะเกิดเรื่อยๆคล้ายๆไอตอนที่มันมีบอสไก่เกิดอ่ะพวกบอสไก่ไข่เกิดนะครับผมแล้วมันจะได้อะไรครับเดี๋ยวขออ่านนิดนึงนะครับผมรางวัลของอีเวนต์นี้นะครับมีรางวัลการเข้าร่วมและรางวัลทีมยอดเยี่ยมรางวัลการเข้าร่วมจะสามารถรับได้3ครั้งนะโควต้าต่อวันนะครับแล้วก็รางวัลทีมยอดเยี่ยมก็จะสามารถรับได้1ครั้งนะครับผมก็น่าจะอารมณ์เหมือนรางวัล MVP อ่ะนะครับหลังจากที่ไอตัว ตีบวกเนี่ยพ่ายแพ้นะครับจะมีการแยกร่างออกมาเป็น6ตัวโดยจะมีระยะเวลา2นาทีเมื่อเอาชนะได้นะครับจะได้รับของรางวัลมากมายสามารถรับรางวัลได้มากสุดถึง6ครั้งต่อวันนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะคล้ายๆกับไอ้กิจตีกระต่ายอ่ะจำได้ไหมครับตอนที่มันมีตัวกระต่ายมานะครับก็เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูผมไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ ต้องรอดูของจริงหน้างานอีกทีหนึ่งนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของปัญหาที่ได้รับการแก้ไขพวกพีทที่ turn undead ไม่ได้แล้วก็ ตัวละครเดินติดๆในเมืองหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ไอตัวเรื่องของการ heal ของพีทอะไรอย่างเงี้ยครับผมส่วนเนื้อหาอัปเดตล่วงหน้านะครับผมก็จะมีปีศาจร้ายจากมิติอื่นกำลังบุกเข้ามานะครับอันนี้เนี่ย ไม่ชัวร์นะครับผมว่ามันคืออะไรแต่ผมแอบเดาๆว่า collab หรือเปล่านะเพื่อนๆลองเดาดูไม่มั่นใจนะข้อ1นี้ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่ข้อ2เนี่ยมาแล้วมาสักทีนะครับกับ TOC นะครับซีซั่น2นะข้อ2กับข้อ3นะครับแล้วก็ปรับปรุงการตอบคำถามเหมือนเดิมนะครับ TOC เนี่ยถ้าดูจากตาราง ปฏิทินที่ตัว Discord ปล่อยออกมาเนี่ยก็จะมาวันที่15นะครับจะมาวันที่15พฤศจิกายนนั่นเองครับโอเคครับและนี่ก็คือ patch ทั้งหมดนะครับของ ต้นเดือนพฤศจิกายนก็เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายทั้งกิจกรรมปลาหมึก888เอยทอครับที่เราจะต้องโฟกัสกัน map ใหม่ที่เราจะต้องไปฟาร์มอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับผมรวมถึง กิจกรรมพวก guild relic ที่เราจะต้องมาดูว่าในกิลเรามีสุลต่านไหมกิลลีกข้ามเซิร์ฟที่จับกันใหม่อีกนะครับผมก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข่าวสารและประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว RO กันนะครับผมถ้าเกิดว่าพูดผิดหรือว่าพูดติดขัดตรงไหนไปนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ